ที่ไหนมิน
อยู่ในถ้ำไม่อยู่ในเหมืองกูที่กูทำเอง กูมึงน่าจะรู้นะ
ใช่เหรอ
อืม
หาไม่เห็นเลย อยู่ไหนอะ
อยู่ใกล้บ้านเราเลยลองดูดีๆดิ
มารับหน่อยดิ
ขี้เกียจเดินไง
เออแป๊บเดียวมารับหน่อยแป๊บเดียวเดียว <laughs> ดูมันจะไม่เห็นเลยเนี่ย แต่
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse
ได้มากี่ก้อนวะได้มา สิบเอ็ดก้อน ถือว่าคุ้มอยู่
เอออย่างนี้ได้อยู่มั้ง ได้อยู่
ก็ได้ยินเสียง Enderman
ก็ทำไม่และ
แต่ว่าแถวนี้มัน มันอยู่ไม่ได้หรอก
เราจะแต่งอะไร
ไม่มึงกูไม่มีถ่านอ่ะ
วะเช้ายังอ่ะ ในบ้านเรามีฐานเพียบ
มึงเอามากูได้ปะล่ะ
ใครเอาไปเผาอะไรก็ไม่
มึงมาหากูได้ป่ะที่ตำแหน่งลบเก้าร้อยหก
นะ เขาใช้คอคอคอเขาใช้บล็อกอิทหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเดินมาหาแบบเร็วๆเลยเว้ย
ได้ไม่ได้ตอนตอน
ลบเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาหากู
ใช้บล็อกอิทเดี๋ยว
กูขอถ่านนะกูขอถ่าน หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ที่นาควรกลับมาที่บ้าน
เพราะกูรู้บ้านแต่มึงไม่รู้ที่อยู่ตอนนี้ของกู
ใช่มีนะ บ้านจะให้เราไปหา
เดี๋ยวไปหาหนึ่งก็นึงขอนี่ขอเก็บของก่อน ของมันเต็มตัวเลยเออแล้วมึงเอาหินไปเนี่ย
ครับ
ได้ได้ไปหนึ่ง
แล้วก็เผาไปเผาหินแต่ว่ากลายเป็นหิน
เดี๋ยว
เช้ายังอ่ะเช้ายังเช้ายัง
ดึก เช้ามันเช้าตั้งนานแล้วลูกเอ้ยเช้าจนจะมืดแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปดูฟาร์มหน่อยดิไปดูฟาร์มหน่อยไปดู
ในฟาร์มในฟาร์มในฟาร์ม ไหนวะอุ้ยแค่ เอาเรื่องว่ะ เย้
แต่จะมีระเบียบครับ
สวย
ทางเข้าอยู่นี่
ไม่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 ปักไฟละ
ชอบไม่ชอบไม่
ซอมบี้เกิดขึ้นมาแล้วกูหาให้ดูเลย
นี่โตยังอ่ะ
ยังรีบทำไมแล้วโอ้โห
โตแล้ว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 
โตก็เฮียอะไรยังไม่โตแล้วนะมันต้องแบบ เหลืองเหลืองทั้งอันไม่ใช่เหลืองเขียวอะมึงเข้าใจใช่ไหม
เนี่ยก็ก็ก็ได้มาหนึ่งแล้วเรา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 ต้องทำกล่องใส่ข้าวด้วยเนี่ย เอออย่างแรกอย่างแรกเลยก่อนก่อนอื่น ตัดไม้ก่อน มาละ
เออ ไม่มีไม้อะน่ะ เอ๊ะ ไม้แถวบ้านนี้ไม่เอ้ยไม้ตรงนี่ว่ะตรงฟาร์ม
ตึกอะไรตอนนี้ก็ขาดแคลนหมดเลยนะแอคทั้งขวานทั้งแบบ
มัน มัน มันมันไม่ใช่มาขายขายไว้เราอะ <laughs> เราอะไม่ยอมหาเอง
ตัวบอก เพิ่งใช้ของเหล็กนะ
ของเหล็กกูจะไปเผาก่อนแล้วก็เก็บเอาไว้ กูกูใช้ใช้ทำแค่เนี่ยตัดขนแกะแล้วก็ ทำเป็นถังแค่สองอย่างอะเนี่ย
จะ
มันจำเป็น
จะจะขอใช้ ถ่าน
เท่าไหร่
สองก้อน ไม่จะค่าถ่านไปไหนหมดเลยอะ เรา
มันรอ
ฮัลโหลค่าถ่านไปไหนหมดเลย
หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่เกี่ยวหนูไม่รู้หนูไม่ใช่หนูไม่รู้ค่ะ
ทำไมชอบทำโลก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 ล่ะครับ
กูลงเหมืองต่อแล้ว
เอาเอาถ่านไปทำไมหมดเลยล่ะ
ไม่ได้ไปหมดก็แบ่งไว้ให้อันนึงไง
โอ้โห โยกลับมาที่เล
แต่กูเอามาให้แต่กูมาให้ไงกูมาให้ให้แบบ
ย
ให้แบบคุณพ่อคุณแม่มึงแหละอะ
เอาแบบไม่มี อะไรเลย
ตัวเป็นควายขนาดนี้แล้วไม่ต้องมาตีกู
ก็เพราะว่าโตนี่ไงมันเลยต้องตี
ไม่เกี่ยวกูไม่ใช่จงไอ้ที่อย่าเอาจงจงมาด้วยว่าไอ้สัตว์ มึงเหมือนจงจงขึ้นทุกวันแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ยิ่งเจอไม่เลยกูยิ่งกัด
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกูเจอเด็กอีกแล้วอ่า
ไม่ต้องการเหล็กต้องการถ่าน จะเผาของ
เอาเรื่องก็เรื่องกูคนเลยอยู่
ไม่เอาเลย
ไอสัตว์ใจเย็น
ขอให้บน ถ้ำนี้ ไม่อยากลงถ้ำลง
ๆอ๋อกูลงเองกูกูบอกอยู่ให้มึงว่ามึงอยู่แบบ อยู่เฉยๆเดี๋ยวกูลงเองพวกถ้ำอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวนะถ้าเกิดตรงนี้ไปต่อได้ก็ มันอยู่แถวนี้มั้ง อันนี้เป็นชั้นของ บริษัท
อุตส่าห์แอบ เออเออเอออุตส่าห์แอบไปเรียกเลยเนี่ย
มือแอบไม่เนียน
โอ้หันมาเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าผี
<laughs> เอามาถึงกู
เปล่า กูนั่นแหละ ไปแล้วขโมยของเสร็จแล้วก็ไปแล้วจ้า
เอามึงเอาเหล็กไปอ่ะ
ไปแล้วจ้า
ไอ้ยแบ่งกันใช้ดิ
ไปแล้วจ้า
กูสาวมาให้
ก็เอาไปตกแต่งบ้านไอ้
ไม่ตกแต่งบ้านแต่กูต้องใช้ไงกูต้องการถัง
ดูแล้วมันต้องตกแต่งบ้านก่อนบ้านสำคัญที่สุด
ไอ้คิวต้องการถังไอ้สัตว์เอามาเน่
บ้านคือที่อยู่อาศัยเข้าใจไหม
แล้วไง <laughs> ถังกูก็ต้องการเหมือนกัน นี่แม่มึงอะไอ้สัตว์เอามา
ดูบ้านก่อนดูบ้านก่อนเสร็จแล้ว
มามามากูต้องการกูต้องการถังต้องการเหล็ก
นี่ ได้เตาผิงแล้ว
มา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 กูต้องการถัง
ได้เตาผิง
มามากูต้องการถัง
ไปครับจิ๊กซอว์
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยมึง โจร
ขอครับกล่องแยกได้ไหม กล่องเฉพาะแร่อย่างเงี้ย
ก็ได้นี่ทำไมอ่ะ มึงปนกันเดี๋ยวมันก็ชิบหายอีก
เอาเอาเอาไว้ในห้องแล้วกันนะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน แถวบ้าน
การ
ต้องแถวบ้าน <laughs> เหมือนกูซ่อนของเมีย <laughs> เหมือน
มึงมาเดี๋ยวนี้
เหมือนซ่อนของเมียเอาเอาเอาไว้ในกล่อง เหมือนซ่อนเงินเมีย
โอ้ไอ้เหี้ยเรื่องซ่อนกูหรอกไอ้สัตว์กูอะเอาแค่ไปทำงานเอ้ยกูกูเอาขนแกะหนึ่ง
เฮ้ยมาดูเตาผิงก่อนสิ ตาทำเนี่ยเนี่ย
ยูเควินเทจสัตว์แต่ถ้าเป็นแม่ก็ต้องเปลี่ยนพื้นนะเว้ยเปลี่ยนพื้นอ่ะมันสวยมันจะสวยมากถ้ามึงเปลี่ยนพื้นอ่ะ
ปืนไม้ไงแต่ไม่มีแล้วหมดละ
ไม่ไม่มันไม่ใช่ไม้ดิเป็นหินดิ
เอาหินได้ว่าไอเนี่ยนะ
ไม่หินเรียบอ่ะไม่แล้วก็ไม่ใช่หินหยาบด้วย
เอาหินหยาบดิ
มันเป็นหินสีอะ
เอาหินหยาบก็ได้มันมัน มันก็เท่อีกแบบนึงนะ แต่ชอบบล็อกไม้มากกว่าเวลาปู
ใช่
เปลี่ยนทุกอย่างเป็นไม้หมดเลย บางดี
เพราะแล้วมึง สรุปคือมึงจะใช้บ้านจะใช้ตรงนี้เป็นที่บ้านมึงจริงๆใช่ไหม
ทำขนาดนี้แล้วมีน <laughs> ก็คงต้องใช้ มาขนาดนี้แล้วไม่ใช้ก็คงจะไม่ได้เลยนะ
คงร้องไห้อะ
นี่ไม่ต้องร้อง
ไม่ไม่ไม่หมายหมายถึงมึงอะ
ทำมาขนาดนี้แล้วถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนบ้านเนี่ย ลบเกมทิ้งเลย
ว่าไงก็ทำบ้านสองสองที่ไง
เออ เรา
ของกูของกูที่หนึ่งของบ้านมึงที่หนึ่งไง
เราโอ้เราเราควรจะใช้งบให้ประหยัดที่สุด เนี่ยดูดิ
อ้าวถ้าเกิดว่างบถ้าเกิดงบมึงเหลืออะกูก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ซอมแต่ซอมบี้ creeper เต็มหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เหลือแล้ว
อะไรก็ไม่รู้นอกเนี่ย
ไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย
ทำไมวะ
ใครเอาไม้ออกจากบ้านไปไหนก็
เออชื่อนี่แม่งน่ากระทืบชิบหายเลย ทำตัวแม่งแบบประสบ
ทำตัวไม่ไหวเลยแบบปัดตบแบบประดับติดตบ
แย่แย่ไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งแบบทุเรศ
ฝึกไม้ที่บ้านเรามันเริ่มจะหมดแล้วเนี่ยเหลือแล้วเนี่ย
อย่าอย่า
กลับมานอนบ้าน
อ้าว
อ่า
ไม่ไม่กูเป็นเตียงนอนกูอยู่แล้วไงเดี๋ยวกูมันแน่แน่เลย นอนพร้อมกันไง ไหนกูนอนเนี่ย
แป๊บนึง ทำทีวีด้วยเนี่ยถึงจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ก็เถอะ
เค
ได้
ทีว่ะ
บ้านนี่โคตรวินเทจ
จริง วินเทจจริง
เคยมีใครทำบ้านด้วยเสือกก่อนแล้ว
อิดอยู่ไหนวะอ๋อเนี่ยเจอละ
ใช้หมดแล้ว
ฮะ
บ้านอะใช้หมดแล้ว ตัดต้นกระบองไฟ
ประตูกูว่ากูทำประตูเหล็กว่ะแบบ ไม่รู้ว่าแต่กูค่อยทำประตูเหล็กก็ได้แต่แต่กูเก็บไว้ก่อน
เปลืองตัวไม้ดีกว่าเปลืองดูเหล็กกับเปลือง
อืม พวกว่าแหละ
อยากให้มันทำบ้องข้าวหลามได้นะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเอาไม้ไผ่มาทำเนี้ย
ห้องข้าวหลาม
เฮ้ยมีคนแอบใช้อุปกรณ์เหล็กว่ะเฮ้ย
กูจะเอาไว้ขุดเพชรไอ้เหี้ยมึงจะเอาไว้เพชรอะฮะ
อ่า
ไอ้สัตว์
ว่าจะเอาไว้ทำอะไร
ไอ้เหี้ยคนลงเหมืองมึงก็ต้องมีเลยพรุ่งนี้ไหมฮะเดี๋ยวกูชกห้าให้เลย
เฮ้ยคนทำฟาร์ม มันก็ต้องมีพวกเหล็กอ่ะ
พูดเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องใช้เลยมึงแค่ใช้ไม้พอแล้วมึงอะหินก็พอแล้ว
คุณจะได้เห็นฟาร์มกระบองเพชรเอ้ยฟาร์มแบมโบผม เข้ามาถึงบ้าน สวยเว้ยแต่ข้างในมันสวยจัดเลย
เห็นไหมว่ากูเครียดเลยอะแบบไมเกรนแดกอะ
บ้านผม ทำ
ถ้าไอ้ปามานะมันก็พูดแบบกู <laughs> เพื่อเพื่อกูเจอ redstone โอ้ my god ไอ้เหี้ยเต็มเลย
เออว่ะยังไม่ทำโคมไฟเลย
ก็ต้องใช้เหล็กไง
เอาเหล็กมาดิเอาเหล็กมาเหล็กมาเอาเหล็กมา
ใช่แม่งต้องใช้อะไรจริงๆนะเนี่ย
บอกนะว่าคุณเอาเหล็กไปหมดเลยอะ
มันใช้ขุดกับ redstone ไม่ได้ อ่าเผาอยู่เผาอยู่ มีมีเผามีเผาอยู่
เอามาเก็บไว้ที่บ้านได้นะ เราควรใช้ของอย่างประหยัดและ
กูเจอถ่านเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวกูว่าผ่านถ่านเสริม เดี๋ยวมึงบ่นว่าอยากได้ถ่าน
อยากทานเนี่ยไม่ได้ต้องการแล้ว ต้องการเลย
<laughs> แล้วกู แล้วกูมึงกูบอกเลยให้มึงรอก่อนของของเยอะๆมึงต้องใช้เวลารอไอ้เชี่ยกูสาแบบขุดไปถึงเท่าไหร่วะเนี่ย
ดาวอังคารไม่
กูขุด
มีนต้องขุด
กูขุดไปถึงชั้นสิบเอ็ดแล้วอะอะ
มีนใช่ใช่มีนอ่ะต้องขุดให้ได้ถึงชั้นสิบเอ็ดแล้วแล้วแล้วมึงแล้วขุดไปเรื่อยๆเลยรอบๆมันมีของเยอะ
กูบอกกูก็บอกอยู่ว่าให้ของดีๆให้มึงรอก่อนมึงจะรีบทำไมห้าฐานอะ เฮียนกูมาเต็มเลยเนี่ย
ได้พบ ใหม่
<laughs> ต้องให้กูบ่น
และจะรู้จะมีต่อไป ที่บ่นน่ะก็เพราะว่ารักไงรักก็คงไม่บ่นหรอก
ไอ้เหี้ยสำหรับกู
พูดเลย
บ่นก็คือบ่นอะไม่ใช่ไม่ใช่บ่นเพราะรัก
พูดลอยๆพูด
มาถึงคนนั้นน่ะเลยฟลฟลฟลาฟลาฟลา
อ๋อเฟอร์ราเรียพิกเจอร์อะ
ไอสัตว์เปลี่ยนเรื่องเก่ง
ใครเปลี่ยนเรื่องวะใครดู
มึงอะ
มึงไหนเฮ้ยมึง
คนที่ชื่อวินอะ
แล้วใครเขาบอกว่าทิ้ง เอาไว้ให้ป้า
ไว้มึงไงตอนนั้นน่ะตอนมึงอยู่ในห้องอะ กูก็โยนไปให้มึงก็หยิบไปแล้ว มึงไม่ต้อง
ไม่หมายถึงขั้ว ขุดดีมาก
ไม่เป็นหรอฮะมันทำไม่เดียวเองก็วางสติ๊กไว้สองอัน
ทำไม่เป็นไง
ก็วางหิน
ผมไม่ใช่นายช่าง
มึงเห็นสมุดภาพไหมที่เป็นสีเขียวอะถ้ามึงกดเข้าไปใน
คุณคือนายช่าง คุณคือนายช่างผมไม่ใช่นายช่างผมเป็นแค่เกษตรกรแล้วก็นัก นักตกแต่งบ้านเฉย
<laughs> เป็น เป็นภูมิสถาปัตย์อะเอาง่าย
ๆเปล่าผมเป็นแค่เกษตรกรธรรมดา
ๆถ้าเกิด มึงเป็นเกษตรแล้วไม่ดิไอ้พวกภูมิสถาปัตย์มันเกี่ยวกับเกษตรด้วยแล้วก็เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านหรือแบบตกแต่งภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวเว้ย
มินคือนายช่างใหญ่
กูก็เลยเมื่อ
<laughs> ฉายาใหม่ น้องมินนายช่างใหญ่
ไอ้เฮียสรุปไอ้สุดท้ายเว้ยไอ้น้องนนท์แม่งเรียกกูว่า <laughs> เอา อะไรวะตีหัวแตกอะไรสักอย่างกูมินตีหัวแตกไอ้เฮียสักอย่างนี่แหละไอ้ตอนเล่นวอลเลย์อ่ะ เฮียแม่งชื่อกู ชื่อดีๆไม่ยอมเรียก
อ่ะทำบ้านเสร็จแล้ว อ๋อ
กูอยากรู้ว่ะสรุปน้องนนท์กับน้องออมนี่เป็นยังไงวะ
อ๋อ ได้พบ
อ่ะเธอกับเขาเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงกูตกลาวาไอ้สัตว์มึงมึงมึงขอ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 ง กูตายตายจริงตายจริงมึงกูตาย
พยายามจมลาวา พยายามจมลาวา เอ้าเป็นไร ทำไมคุณตายหลายรอบไปเนี่ยเป็นผมยังไม่เห็นตายเลยเนี่ยคุณไม่ไหวเลย
ไอ้เหี้ยคือมึงไม่ได้ลุยแบบกูนี่กูนี่ลุยแบบไอ้เหี้ยอะไรก็เต็มหมดเลย
ก็บอกแล้วว่าให้มีของก็ให้กลับมาบ้านบ้างไม่ใช่จะอย่างเดียว
ใจพบกันใหม่
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันมีสายดูดแล้วนะมิน
อ๋อเอ้ากูไม่รู้กูไม่ติดตามมาเลยอะ ไม่เดี๋ยวกูไปเก็บของที่ว่างอย่างไงเนี่ยกำลังไปเนี่ย
จะมาเก็บเพราะอะไร
เอ้า เอ้ากูเก็บของที่บ้านไงสัตว์
เพราะว่ากลัวของหายเหรอหรือว่ากลัวของตกลาวะ
<laughs> จะด่าให้ กลัวของตก ได้มึงเล่นอย่างนี้กับกูใช่ไหม
อะไรยังไม่ทำอะไรให้เลย
ไผ่เต็มบริษัทเนี่ยไอ้เหี้ย แต่กูรู้อย่างอย่างไม่มีไม่ใช่กูไม่รู้นะ เอ๊ะแต่ไผ่ตกแต่งไว้นิดนึงตรงนี้เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไผ่นี่
อะไรวะเนี่ยตรงนี้น่ะ
อะ
มันขวางว่าต้นไม้อ่ะมันไม่
ฟาร์มมันคือฟาร์มไผ่
กูจะบอกอะไรให้นะฟาร์มไผ่อ่ะไป ไปวางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยไอสัตว์อ่ะฮะ
<laughs> อ๋อมันต้องปลูกทุกที่เพื่อความปลอดภัยกันซอมบี้
สัตว์
จะมืดแล้ววะ กลับบ้านแล้ว เอาทรายเผากัน เรา
เราจะทำ
จะได้เจอ
<laughs> จะทำนี่กูมาเหล็กมามาแบ่งมึงแล้วนี่
พบ มีสามคลิปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยสามารถลงได้สามคลิป
เอ้ยต้องมา กูเหล็กไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้ด้วยผง แล้วก็นี่ถ่านหินมาบ้างให้แล้วแต่กูต้องใช้ด้วยนะถ่านหินเพราะกูไปลงเหมืองใช้มัน
เลยก้อนกล่อง
นั่นแหละ แล้วก็พวกหินหยาบเดี๋ยวกูมาในกล่อง
เอาถ่านยัดใส่ในเตาเผาให้หน่อย
อ้าวกูกูไว้ในอันนั้นอะ
ทำไมน้ำเลยอะ
ไว้ในน่ะ ของกูเต็มตัวไปหมดจนกูแยกไม่ออกแล้วเนี่ย
เขาเรียกก้อนเดียว
หนึ่งสองสาม
ต้องการคือเหล็กก้อนเดียว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองอ่า
เรา จะได้จะ
แล้วก็อะไรวะ อืม
ทำไงนะ
นี่ โอเคกูกลับไปละกลับต่อ ที่ของกู ว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวกูต้องมาตกแต่งหน้า หน้าหน้าถ้ำกูละ
แป๊บนึงไปเปียไปเปีย
หาที่ทำบ้านดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวบ้าน
นี่ก็อยู่
หาแนวบ้านก่อน
ก็อยู่เนี้ยแหละแค่นี้ก็อยู่สุขสบายเลย
ไม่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 คือกูพอใจอย่างนั้นแล้วเว้ยแต่ว่ากูอะ อยากทำเพิ่มเพราะว่ากูชอบสร้างบ้าน
เดี๋ยวเราค่อยดีไซน์แบบพวกเป็น อะไรนะหอค
หอคอยเหรอ
อยแล้วก็ทำแบบว่า สระว่ายน้ำบนภูเขายอดสูง